สวัสดีครับ YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit นะซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนเวลสับมือใหม่นะฮะคลิปนี้จะเป็นแนวทางสับมือใหม่ที่แบบว่ารู้สึกว่าเกมนี้มันฟาร์มยากเกินไปเวลขึ้นช้าแล้วก็ตามด้วยอัปเดตใหม่ๆเนี่ยตามไม่ทันเลยนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้จะสอนทำให้คุณผู้ชมมือใหม่เนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นแล้วก็ตามอัปเดตทันด้วยนะฮะก็สำหรับใครที่แบบว่ากำลังมองหาร้านรับเติม Robux ขอแนะนำร้านนี้เลย Salad Bux ร้านรับเติม Robux ราคาถูกมีบริการกด game pass rate 5ส่งของไวแล้วก็มีบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสอนกันดีกว่าวันที่1นะครับนะก็ซึ่งแบบว่าเข้าเกมมาครั้งแรกใช่ไหมและเราก็รอวันที่2ทำไมถึงต้องรอวันที่2เพราะว่าวันที่2เนี่ยเขาแจกดาบโทจินะฮะให้เราเนี่ยทำการเข้าเกมมาก่อนแล้วก็ค่อยเริ่มจริงจังวันที่2เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วคุณผู้ชมเอาละครับก็สมมุติว่าคุณผู้ชมเข้าเกมมาวันที่1ใช่ไหมพอวันที่2เนี่ยเขาจะแจกดาบโทจิฟรีใช่ไหมนี่หอกโทจิวันที่2เนี่ยวันที่4เนี่ยแจกอิจิโกะวันที่5ก็จะแจกอันนี้ครับโคคุชิโบฟรีแล้วก็ตามด้วยโกโจ V2 กับสุกุนะ V2 ฟรีในวันที่7นี่ให้เราเนี่ยจริงจังในวันที่2ส่วนวันที่1เนี่ยเขาจะให้ตังค์เรามาใช่ไหมนี่แล้วเราก็รอเล่นวันที่2เลยนะครับ ระหว่างนี้ใครที่ขี้เกียจรอวันที่2ใช่ไหมคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไงนะแบบว่าระหว่างรอวันที่2มันก็อยากเล่นใช่ไหมผมจะสอนแบบคร่าวๆแล้วกันก็อย่างแรกให้คุณผู้ชมครับซื้อดาบคาตานะมานะครับนี่ราคา 10,000 บาทใช่ไหมวันที่1เขาจะแจกตังค์กับแจกเพชรใช่ไหมเราก็ซื้อเลยนะครับนี่จะได้ดาบนี้มาแล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนถึงเลเวล15นะครับผมนี่ พอฟาร์มจนถึงเลเวล15ก็ให้อัพ strength เป็นค่าดาบนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไปค่าดาบนะฮะแล้วจากนั้นให้คุณผู้ชมครับไปที่หน้าเกาะแรกนะครับผมนี่ฮะจะมีเกาะนี้นะครับผมนี่แล้วก็เดินทางไปได้เลยครับนี่ฮะ เดินทางไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงที่มีสลัมนะครับนี่ สลัมริมุรุนะครับตรงนี้เลยนะครับนี่ฮะสลัมน้ำนะครับแล้วก็จากนั้นเราก็ชี้หน้าไปทางนี้แล้วก็ปัดพลังตรงนี้ให้ไปโดนตรงนู้นด้วยนี่ คือมันจะโดนสองฝั่งเลยครับคุณผู้ชมเห็นไหมนี่จะโดนตรงนี้แล้วก็โดนตรงนู้นด้วยนะฮะนี่เราก็ทำการปาดไปเลยปุ๊บ แล้วก็เก็บตังค์เยอะๆนะครับผมสักกี่แสนไม่รู้อะนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆจนมีตังค์ซื้อดาบตรงนี้นะครับให้เรามาซื้อดาบคู่ที่นี่ครับ มาที่นี่ครับนี่กดทหารเรือ มันจะขายอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่ดาบโซโลราคา1 ล้านบาทนะครับก็เข้าเกมมาก็ซื้อได้เลยนะเพราะว่าเขาจะให้ตังค์เรามาใช่ไหมเราก็มาซื้อได้เลยแล้วจากนั้นเราซื้อแล้วเราก็เปลี่ยนดาบเป็นดาบอันนี้ครับดาบคู่ double คาตานะปุ๊บ แล้วก็กลับไปฟาร์มที่เดิมในวันที่1นะครับในวันที่1ก็ฟาร์มตรงนี้ไปเรื่อยๆโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยครับคุณผู้ชมเพื่อรอวันที่2เพื่อรับดาบโทจิฟรีนะฮะฟาร์มตามใจคุณผู้ชมเลยสักประมาณคืนหนึ่งก็ได้หรือไม่ก็ปล่อยไปเลยยาวๆหรือไม่ก็ฟาร์ม2ชั่วโมงหรือไม่ต้องฟาร์มก็ได้ครับนี่ฮะระหว่างรอวันที่2นะครับผมที่เรารอดาบโทจิอยู่นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตอนที่เราได้ดาบโทจิเนี่ยจะเป็นยังไงเอาละครับก็ผ่านมาวันที่2นะสมมติว่านี่คือวันที่2ใช่ไหมคุณผู้ชมเราก็จะได้หอกโทจินะครับนี่ฮะระดับ A นะนี่ แล้วเราก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วอัพค่าดาบให้หมดเลยนะครับมีเท่าไหร่ใส่ดาบให้หมดนะครับนี่ฮะ วันที่1ก็ฟาร์มเวลที่เกาะไอ้ตรงนั้นที่ผมบอกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็วันที่2ก็ไปรับของโทจิฟรีนะครับนี่และเราก็ไปหาหมัดคานิกินะครับขั้นตอนต่อไปนี่สำคัญมากเลยหมัดคานิกิมันจะทำให้เราเนี่ยเปลี่ยนโฉมจากแบบว่าไอ้กากเนี่ยกลายเป็นไอ้เก่งทันทีเลยฮะก็เดี๋ยวผมจะสอนทำหมัดคานิกินะครับเพราะว่าหมัดคานิกิเนี่ยสามารถตามอัปเดตต่างๆทันนะครับผมเป็นหมัดระดับ S นะครับหรือว่าระดับ A นี่เลยนะครับมาดูกันเลยวิธีการทำหมัดคานิกินะฮะขั้นตอนที่1นะฮะก็ให้เราเนี่ยไปหาแบ็คเฮดนะครับนี่ฮะทรงผมสีดำนะครับจะอยู่ที่เกาะทหารเรือหน้าเกาะเลขนะครับมันจะมีบอสคิริโตะเกิดมาทุก5นาทีนะฮะ กรณีเนี่ยบอสคิริโตะเนี่ยมันเกิดช้าใช่ไหม5นาทีเนี่ยให้เราทำการ set spawn ที่นี่นะครับนี่จุด set spawn นะครับแล้วเราก็ตีคิริโตะโดยการใช้หอกโทจิเห็นไหมจากการสบายๆโอกาส drop 50% นะครับนี่ฮะแล้วจากนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ drop เนี่ยเราก็ออกเกมแบบว่าไปเล่นเซิร์ฟดาหาไปเรื่อยๆนะครับย้ายเซิร์ฟเรื่อยๆเพื่อหาคิริโตะจะได้ไม่ต้องรอ5นาทีนะฮะนี่พอได้แล้วก็เก็บใส่กระเป๋านะฮะเดี๋ยวเราไปดูไอเทมชิ้นต่อไปกันดีกว่าไอเทมชิ้นต่อไปก็คือ Orb Mastery นะครับจะอยู่ที่เกาะบอสตรงนี้นะครับมันจะมีบอส island นะครับนี่เราก็เดินทางไปที่บอส island ได้เลยครับผมพอเรามาถึงแล้วนะคุณผู้ชมก็ให้เราเนี่ยมาที่ตรงนี้นะฮะตรงนี้ก็จะมีสุกุนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าบอส monster ที่ใส่เสื้อผู้หญิงนะครับนี่ฮะให้เราเนี่ยทำการหา Orb Mastery 3% นะครับนี่จัดการมันไปเลยครับนี่ฮะถ้ามันไม่ drop ก็รอไปเรื่อยๆนะครับ AFK ได้เลยตรงนี้นะครับเพราะว่าบอสตัวนี้มันเกิดเร็วสัก1นาทีเดี๋ยวมันก็เกิดแล้วก็ทำการหาต่อไปที่นี่ไปเรื่อยๆเลยจนกว่าแบบมันจะ drop นะฮะโดยการใช้หอกโทจิสแปมตัว Z ไปนะครับ กดท่าไหนก็ได้นะครับมีทั้งหมด3ท่าหอกโทจิ ชิวๆเอาละครับก็พอเรามี Orb Mastery นะครับจากการตีตัวนี้นะครับก็ต่อไปให้เราไปหาเลือดครับผมเลือดมันจะอยู่ที่เกาะตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวตามผมมานะผมแบบว่าอาจจะต้องเดินทางไกลไปหน่อยนะฮะพอเรามาที่เกาะแรกนะผู้ชมก็ให้เราเนี่ยไปเกาะโรงงานตรงนั้นนะครับจะมีโรงงานอยู่ใช่ไหมแล้วก็เดินทางไปแล้วครับผมพอเราถึงเกาะโรงงานแล้วนะผู้ชมก็ขั้นตอนต่อไปครับให้คุณผู้ชมครับทำการแบบว่าไปที่เกาะตรงนี้นะครับผมนี่ จะมีเกาะหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ไปที่นั่นครับผมแล้วก็หาเลือดจากการตี monster ที่นี่นะนี่จะเป็นเกาะหน้าตาแบบนี้นะฮะแล้วก็ทำการหาเลือดจาก monster ที่ใส่เสื้อลายสก๊อตสีแดงนี่มันจะหยุดตรงนี้เลยการที่เราจะตีมันได้เราก็ต้องทำแบบนี้ใช้ท่า3ปุ๊บเห็นไหมมันจะโจมตี2ตัวเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็มีนะจากการ monster เสื้อลายสก๊อตสีแดงนะครับโดยการยืนตรงกลางนะแล้วก็โทจิเนี่ยมันจะมีท่า3ปุ๊บนี่โดน2ตัวเลย drop จากพวกนี้แต่อาจจะ drop ยากนิดนึงนะเราก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้เอาละครับก็หน้าตาเลือดจะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่จะเป็นสีแดงๆนะครับพอเราได้แล้วเราก็เก็บใส่กระเป๋าได้เลยนะฮะ ต่อไปครับให้เราเนี่ยไปหาหน้ากากของคาเนกินะฮะซึ่งให้เราเนี่ยกลับไปที่เกาะแรกก่อนนะฮะแล้วก็ฟาร์มตังมาเยอะๆเลยนะครับนี่ฮะ ฟาร์มตังค์เยอะๆมาซื้อตั๋วเนี่ยนะครับผมตังค์เนี่ยผมแนะนำให้ฟาร์มเกาะอีเวนต์นะใช้ดาบโทจิเนี่ยแหละของโทจิเนี่ยกด skill Z นะครับ แล้วก็ไปยืนกลางวงนะครับกลางวงอากาโร่ที่อยู่เกาะอีเวนต์นะแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันจะฟาร์มตังค์แบบ easy เลยนะฮะแล้วก็พอเรามีตังค์แล้วเราก็มาที่เกาะแรกตรงนี้นะฮะมันจะมี NPC ตัวนี้ใช่ไหมนี่ให้เราทำการซื้อตั๋วสีเหลือง5ชิ้นนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมนี่เราก็ทำการซื้อบอสทิกเกอร์ในการใช้เพชรประมาณ100,000นี่แล้วก็ซื้อเลยเพชร100,000ปั๊บ เราก็จะได้ตั๋วบอสอยู่ในกระเป๋าแล้วนะฮะพอเราได้ตั๋วบอสในกระเป๋าแล้วนะครับเราก็ซื้อมาเยอะๆเลยท่านผู้ชมนะ ให้เราเนี่ยทำการซื้อตั๋วบอสมาเยอะๆเลยเพราะว่าต้องเอาไปเสกบอสคาเนกิเพื่อไปหาหน้ากากนะฮะพอเรามีตั๋วบอสแล้วก็ไปที่เกาะหลังเกาะอีเวนต์นะนี่เกาะอีเวนต์แล้วก็ข้างหลังจะมีเกาะตรงนู้นเราก็เดินทางได้เลยพอเรามาถึงแล้วนะผู้ชมก็ให้เราเนี่ยทำการเสกบอสคาเนกินะฮะเพื่อหาไอเทมชิ้นนี้โอกาสอยู่ที่ 3% นะครับนี่ชิ้นนี้เลยนะฮะเป็นหน้ากากนะผู้ชม 3% นะแล้วก็เสกคาเนกิโดยที่เปิดตรงนี้มาแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้เราเลือกคำว่าคาเนกิสีแดงตรงนี้นะครับใช้ตั๋วบอส2ใบแล้วก็ตามด้วยทั้งหมด 50,000 gem โอ้โหจะบอกว่าผมเนี่ยซื้อมาใบเดียวนะผู้ชมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยซื้อตั๋วบอสมาเยอะๆนะครับผมส่วนจุดฟาร์มตังนับนี่ฮะจุดฟาร์มตังแนะนำเกาะอีเวนต์นะนี่มาที่ตรงนี้นะแล้วก็ใช้โทจินี่แหละเปิดกลางวงนะครับท่าเดียวพอนะครับแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ไปยาวๆนะฮะฟาร์มแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ครับนี่ฮะตังแบบว่า โอ้ยแป๊บเดียวอ่ะได้ประมาณ 1B อ่ะนะครับ1ล้าน B อ่ะโอเคก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับแล้วก็ไปซื้อตั๋วบอสเอาละครับก็เดี๋ยวผมจะเสกบอสคาเนกิให้ดูนะครับนี่นะฮะนี่ใช้ตั๋วบอส2ใบนะครับแล้วก็ตามด้วย 50,000 เพชร จะเป็นบอสหน้าตาแบบนี้แล้วก็ใช้ดาบโทจิเราเนี่ยนะครับจากการไปเลยเปี้ยงเดียวจอดนะครับนี่แล้วก็หาไปเลยหน้ากากนะครับโอกาส 3% หน้ากากจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะฮะนี่แบบนี้เลยนะฮะ โอเคพอเราได้แล้วนะครับเราก็ไปหลังเกาะตรงนี้นะครับนี่สังเกตว่าตรงนี้ก็เกาะบอสใช่ไหมแล้วก็ตรงเสานี่เห็นไหมมันจะอยู่บริเวณแถวๆเกาะหลังเกาะแรกอะนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับ หน้าเสาเนี่ยนะครับหน้าเกาะเสาเนี่ยจะมีเกาะโกโจนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำคาเนกินะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับ อยู่ใกล้เสานะแล้วก็คาเนกิจะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราเนี่ยไปหาอันนี้จากการตีบอสเมื่อกี้นี้แล้วก็ตามด้วยเลือดนะครับที่สอนไปนะครับนี่เลือดอยู่ไหนวะนี่ แล้วก็ตามด้วย Orb Mastery จากเกาะบอสตีตัวผู้หญิงนี่ Orb Mastery อยู่ไหนวะ หาแป๊บหนึ่งนะครับผมน่าจะ ตาเซอร์นี่ไงเจอแล้วนะครับ Orb Mastery แล้วก็มีอีกชิ้นหนึ่งเลยคืออะไรนะทรงผมสีดำนี่ตีจากบอสคิริโตะเกาะทหารเรือแล้วก็ craft ได้เลยหาตังค์1ล้านนะครับนี่100ล้านนะครับแล้วก็ตามด้วย1ล้านเพชรนะครับง่ายๆครับ1ล้านเพชรกับเงิน100ล้านตีเกาะอีเวนต์และเราก็จะได้คาเนกิมาหลังจากที่เราได้คาเนกิมาเราจะเป็นหมัดใช่ไหมคุณผู้ชมก็ให้เราทำการอัพ strength ค่าหมัดให้หมดโดยการ reset stat นี่ Reset stat ทุกอย่างแล้วก็อัพค่าหมัดให้หมดเลยนะครับ มีเท่าไหร่ใส่หมัดให้หมด ผมจะใส่ 60,000 เลยนะครับ ตอนนี้ผมฟาร์มมาได้ 60,000 status นะครับนี่ผมจะใส่ค่าหมัดอย่างเดียว ส่วนตังค์ที่เหลือให้คุณผู้ชมครับทำการหาตังค์เนี่ยมาสุ่มผลแสงนี่ที่นี่เลยนะครับ ร้านสุ่มผลปีศาจแล้วก็ซื้อ trigger ก่อนนี่ซื้อ trigger ไปนี่ปุ๊บเห็นไหมซื้อ trigger แล้วก็มันจะเข้ากระเป๋าเราทันทีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเอาออกมานะซื้อไปเยอะๆนะครับแล้วก็มาสุ่มผลแสง หาผลปีศาจเอาไว้บินนะครับผลสปินก็ได้เนี่ย ผลแสงยิ่งดีนะครับจะมีแสงดำแสงเหลือง หาแสงดำให้ได้ ถ้าไม่เจอก็ใช้แสงสีเหลืองก่อน นี่สุ่มไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้ พอเราได้ผลแสงแล้วมันจะเป็นดาวสีเหลืองอะนะครับจะเจอดาวสีดำก็ดีเลยนะครับ ก็กินเลยครับผมโอ้ยเมื่อกี้ได้ของหายากด้วยโอเคนะครับพอได้กินผลแสงแล้วนะครับเราก็ไปฟาร์มเวลนี่ที่นี่เลยครับ หลังเกาะแรกนะจะมีเกาะนี้นะคุณผู้ชมนี่คือหลังเกาะแรกนะ นี่คือแนวทางในการฟาร์มเวลและตอนนี้คุณผู้ชมก็มาถึงที่นี่แล้ว นี่คือเกาะสุดท้ายที่จะทำให้เลเวลของเราเนี่ยตันนะครับผมนี่ เปิดคาเนกิก่อนเลย แล้วก็ใช้ท่า2ท่า3โจมตีไป นี่เห็นไหมมันจะตอด ใครขี้เกียจหาคาเนกิก็ไปหาซื้อจากกลุ่มฟิตก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวโดน Roblox แบนเนี่ยซื้อของหรือมันจะรอวันที่ 7 ก็ได้นะ วันที่ 7 จะได้หมัดสุกุนะกับโกโจ ไอ้2หมัดนั้นน่ะดีเลยนะครับแต่ใครที่ขี้เกียจรอนี่หาคาเนกินะครับ แล้วก็ฟาร์มตรงนี้จนกว่าเลเวลจะตันนะครับ เดี๋ยวผมจะฟาร์มจนกว่าเลเวลจะตันเลยนะผู้ชม นี่ฮะ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ผมคิดว่าน่าจะแป๊บเดียว เห็นไหมแตกต่างจากเกาะอีเวนต์นะครับ เกาะอีเวนต์ได้เลเวลทีละติดทีละติดใช่ไหม ทีละกระติด แต่เกาะนี้นี่ ดูดิ แป๊บเดียว 80,000 แล้ว แม่แตกต่างกันมากเลยนะครับ แต่ว่าที่นี่นี่ก็ฟาร์มตังดีเช่นกันนะครับนี่ฮะฟาร์มตรงฟาร์มตังก็มาฟาร์มที่เกาะนี้ได้นะฮะและหลังจากที่เราได้คาเนกิมาเนี่ยเราก็สามารถตบบอสทุกตัวได้เลยไม่ว่าจะเป็นหวังลิ่งนะครับ มีอัปเดตใหม่ๆเราก็ตามทันแน่นอนลง dungeon สบายนะครับนี่ ส่วนฟาร์มเวลฟาร์มตังก็ฟาร์มเกาะที่ผมบอกไปตะกี้นี้เกาะ Monster EXP อ่ะนะครับนี่ ดูนะดูนะ เราจะจัดการหวังลิ่งเนี่ยแหละครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็จะเก่งตามทันอัปเดตต่างๆแล้วนะครับผมและที่เหลือแล้วก็ฟาร์มเวลก่อนนี้ไปยาวๆครับเดี๋ยวผมจะลองฟาร์มแบบจนกว่าเลเวลจะตันนะครับผมนะ ผมจะจับเวลาด้วยนะว่าใช้เวลาทั้งหมดกี่นาทีนะครับผมนี่จากเลเวลเท่าไหร่ 95,000 นะครับผมเดี๋ยวเรามาฟาร์มตรงนี้กันยาวๆดีกว่าเอาละครับก็ตอนนี้ก็รอไป 23 นาทีนะผู้ชมได้เวลมา1ล้านนะผู้ชมแต่ว่าหน้าเกมเขาบอกว่าเลเวลตันอยู่ที่ 500,000 นี่ขึ้นมาเป็นล้านเลย <laughs> นะฮะเลเวลตันน่าจะอยู่ที่ 1,125,000 นะครับนี่ฮะซึ่งแบบว่าตอนนี้ก็ยังไม่ตันสักทีนะครับผมก็ไป 23 นาทีนะก็ได้เลเวลประมาณนี้เลยนะครับนี่ก่อนนี้คือเวลดีสุดนะครับนี่ฮะใช้คานิกิเนี่ยสบายๆเลยและหลังจากนี้นะผู้ชมก็สามารถไปดูคลิปต่างๆที่ผมสอนหาของต่างๆอย่างเช่นบอสบีรุนะครับเบรุปืนสตาร์กอันนี้ยังหาได้อยู่นะพวกอะไรต่างๆอย่างเช่น ตัววอลลี่เวทเนี่ยนะครับวอลลี่เวทก็ยังหาได้นะครับนี่ไปหามาได้ครับแล้วก็ดาบเอ็กคาลิเบอร์นี่ฮะ จากนี้ฮะคุณผู้ชมก็สามารถหาพวกนี้ได้ตามใจเลยแต่ผมแนะนำนะไอตัวนี้เก่งนะครับนี่ดาบได้ดีนะครับพอหาดาบนี้เสร็จแล้วก็ไปหาราชามดนะครับผมราชามดเนี่ยรับรองว่าคุณผู้ชมจะเก่งแน่นอนไปดูคลิปที่ผมเคยสอนได้นะครับผมนะถ้าเกิดมารวมกับคลิปนี้น่าจะยาวครับผมนี่แหละครับเส้นทางการฟาร์มเวลใครที่มีดีกว่านี้ก็สามารถแบบว่าแนะนำมาได้นะนี่ฮะก็อย่างแรกเลยวันที่1เข้าเกมมาก่อนแล้วก็จะใช้คาตานะเนี่ยฟาร์มที่เกาะหน้าเกาะแรกก็ได้นะที่มี slime แล้วก็ monster ที่อยู่เกาะเดียวกับ slime นะครับปา skill คาตานะนะครับให้โดน2ฝั่งนะฮะส่วนวันที่2ก็ได้ดาบโทจิมาเริ่มทำการหาคาเนกิทันทีนะครับนี่ฮะพอได้คาเนกิมาปุ๊บก็มาฟาร์มเกาะเลเวลนี้นะครับ ฟาร์มเกาะเลเวลตรงนี้นะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ฟาร์มจนเลเวลตันเลย1,125,000ใช่ไหมนะครับผมนี่ฮะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยคุณผู้ชมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ยอมลำบากลำบนขนาดนี้ก็ไปดูคลิปใหม่ๆของ Moodeng Fruit ได้นะเพราะว่าบางคลิปก็จะมีโค้ดอะไรแจกด้วยนะถ้าเกิดว่าเราได้โค้ดมาอาจจะสบายขึ้นเยอะเลยนะครับผมสามารถเอาไปตังไปซื้ออะไรได้ต่างๆสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าโค้ดมันหมดอายุก็สามารถดูคลิปนี้ได้เอาละครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจลากันไปก่อนครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า